กะสวัสดีพี่ๆน้าๆเนาะครับเนาะมื้อนี้นะครับบวงศรีสะเกษนะครับ สิมาสอนนะครับ วิธีทำ อ่ารังคืนนกเขาเนาะครับเนาะรังเก็บคืนนกเขาเนาะ คืนนกเขาสองชุดเนาะครับเนาะพี่ๆเพิ่นสั่งไว้นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมสิมาสอนว่าเขาใส่อีหยังในการเฮ็ดเนาะครับ ตัวนี้คืออีหยังเนาะครับเนาะท่ออีหยัง ตัวนี้เนาะครับเนาะเขาเอิ้นว่าท่อ พี อี การเกษตรนะครับ มันสิมีแบบ ขนาด ที่ผมใส่นะครับ เป็นหกหุนเนาะครับเนาะซ้ำท่อประปาบ้านเฮาครับหกหุนนะครับท่อสีฟ้า แต่ตัวนี้มันเป็นท่อ พี อี ทางการเกษตรนะครับเนาะ ความแข็งก็สิ ผมจำบ่ได้ว่าผมซื้อความแข็งขนาดใดความหนานะครับ มันก็ถือว่าหนาอยู่ครับประมาณ น่าสิมิลหนึ่งครับ แต่ผมบ่ฮู้ว่ามันขนาดความหนาเท่าใดผมจำบ่ได้เนาะครับเนาะ มันสิมีแบบอ่อนแบบแข็งนะครับ ตัวนี้ก็ ถ้าซื้อซื้อซื้อแบบแข็งนะครับเด้ออย่าไปซื้อแบบอ่อน แบบอ่อนมันสิบางครับ ตัวนี้มันสิหนานิดนึงนะครับเนาะ หกหุนเนาะครับเนาะหาซื้อได้หม้องใดนะครับ ตามร้าน ขายพวกอุปกรณ์ทางการเกษตรก็ได้ครับ มันสิเป็นท่อเพิ่นสิม้วนไว้เนาะครับเนาะ ที่ผมซื้อมานี่คือม้วนใหญ่ครับม้วนใหญ่ น่าจะร้อยเมตร ถ้าจำบ่ผิดเนาะครับเนาะน่าจะร้อยเมตร แต่แต่ตามร้านปกตินั่นเพิ่นน่าสิขายเมตรละบ่เกินยี่สิบบาทถ้าจำบ่ถ้าจำบ่ผิดเนาะครับเนาะ ประหยัดนำครับ ความยาวนะครับแล้วแต่เฮาเนาะครับเนาะ เฮาสิใส่ท่อนหนึ่งนี่ เส้นหนึ่งเฮาสิใส่ได้ได้จักคืนได้จักชุดเนาะครับเนาะผมสิใส่สองชุด ผมสิใส่ ตัวนี้อันหนึ่งข้างบนนี่อันหนึ่งครับ นะครับเนาะวิธีการเฮ็ดเนาะครับเนาะเฮาก็เอาคัตเตอร์ปาดครึ่งนะครับเนาะ บ่แม่นปาดครึ่งบนเด้ปาดครึ่งทั้งข้างนี่ครับปาดครึ่งทั้งข้างนะครับเนาะ ปาดออกให้เป็นสองชิ้นเนาะครับ คัตเตอร์ปาดไปก่อนนะครับ ปาดแยกออกจากกันให้เป็นสองชิ้นนะครับ กะแยกท่อนที่เราที่ที่ต้องใส่เนาะครับเนาะ ท่อนล่างกับท่อนบนนะครับนี่ปาดแล้วนะครับก็ได้สองชิ้น วิธีการตัดเนาะครับเนาะ เราก็ตัดเส้นแรกยาวไปก่อนเนาะครับ กะให้มันได้ระยะว่าเราสิเอาตรงกลางนะครับ ที่เราสิใส่นะครับเราก็ตัดทางข้างๆไป ผมใส่กรรไกรตัดสังกะสีเนาะครับเนาะ กรรไกรตัดผ้าตัดได้บ่ตัดได้กันครับ แต่ตัดสังกะสีมันสิเป็นกรรไกรที่เป็นเหล็กเป็นแข็งดีกว่าเนาะ ตัวบ่ใส่เราก็ออกนะครับเราตัดแล้ว อีกฝั่งหนึ่งเรียบเรียบร้อย ความหนาเขาสิความความใหญ่เขาสิใส่ส่ำใดเนาะครับแล้วแต่เฮาเลยเนาะครับเนาะ เขาสิใส่หนาจักจักเส้นหนึ่งก็ได้ หรือบ่ฮอดเส้นก็ได้นะครับส่วนตัวผมผมสิวัดตามขนาดบ่วงนะครับสิบห้าลักผมก็สิตัด น้อยลง ยี่สิบเอ็ดบ่วงผมก็ตัดหนาขึ้นนิดนึงยี่สิบห้าก็หนาขึ้นนิดนึงนะครับตามขนาดแต่ปกติผมก็สิตัด ขนาดที่ผมต้องการเนาะครับประมาณ เส้นหนึ่งหรือว่าเกือบเส้นนะครับประมาณนี้ครับกะเอาครับ มันบ่มีหยังตายโตเนาะครับเนาะ กะขอบคุณคอมเมนต์น้อง พี พี เอฟ ซี นะครับที่เพิ่นคอมเมนต์มาว่าให้สอนเฮ็ด รังเก็บครืนนกเขาให้แน่นะครับนี่ตัวที่เราสิใส่ เรียบประมาณนี้นะครับ เราก็มาตัดขามันครับขามันเราก็ตัดเขายาวประมาณนี้ก็ได้ กาว ประมาณสัก ห้านิ้ว หรือว่าหกนิ้วก็แล้วแต่มักยาวมักสั้นนะครับเนาะ ตัดเขาระหว่างครึ่งกลางเลยครับ เราตัดเขา อ่านี่ครับ นี่เนาะบ่ทันแล้วนะครับเด้อตัดข้างๆกันมาอีกครับน้อยนึง ให้มันเป็นร่องกลางไว้ครับ ร่องกลางก็ใส่หมองเฮาเอาเอ็นออกมาเนาะครับเนาะเอ็น หมองที่เฮาต่อไปเอ็นออกมาพูเนาะครับนี่ตัดครึ่งกลางเลยประมาณนี้ นี่ นี่ ตัวนี้เฮาก็จีออกเลย นะครับ นี่เป็นร่อง นี่เป็นร่อง นี่ เป็นร่องประมาณนี้ครับ หมองนี้เฮาก็ตัดแหลมๆ ตรงขามันตัดแหลมๆก็ได้ นี่ ตัดแหลมๆประมาณนี้ นะครับ มองป้ายหัว ตัดจากสีนะครับเด้อแล้วแต่ผู้มักครับบ่ตัดก็ได้ ตัดเป็นรูปตัววี นี่ประมาณนี้ นี่ เห็นไหมประมาณนี้ นะครับตัดคือเก่า นะครับหนึ่งนะครับรังเก็บแบบนี้ประหยัดน้ำครับประหยัดดีแล้วก็ มันบ่แข็งเกินไปบ่อ่อนเกินไปเนาะครับเนาะเก็บแล้วบ่วงมันก็สิกลม ดีกลมงามนะครับแต่เป็นเอ็นเฮาดีเนาะครับเนาะ เอ็นที่ผมใส่นะครับมีพี่หลายคนก็ถามผมมาอยู่ว่าผมใส่เอ็น แบบใดเอาเอ็นมาแต่ใส่เนาะครับ เป็นเอ็นมาเล่เลยครับเด้อพี่น้องเอ็นมาเล่ที่ทางประเทศไทยทางฝั่งทางภาคใต้เป็นเอาของมาขายนะครับเนาะ เป็นเอ็นตกปลานี่แหละแต่ว่าเป็นของมาเล่นะครับ เอ็นที่บ่ทันได้ผ่านการต้มมาเนาะครับเนาะ แล้วเรามาต้มมาต้มมาต้มก่อนเด้ค่อยมาย้อมนะครับพี่น้อง มันสิเฮ็ดให้เอ็น บ่เสียรูปง่ายเฮ็ดให้เอ็นเฮา จากเอ็นที่มันตายนะครับให้มันเป็นเอ็นสุกนะครับ แล้วก็มาย้อม สีย้อมผมก็สั่งในเน็ตครับเป็นสีย้อมยี่ห้อไดรอนเด้อครับเด้อถ้าพี่ๆน้าคนไหนอยากลองยี่ห้อเดียวกันกับผม สั่งก็มาได้ครับสั่งบ่แม่นสั่งของผมเด้สั่งก็ไปในเพจไดรอนครับพิมพ์ว่าไดรอนนะครับเนาะ มันสิเป็นยี่ห้อของสีย้อมผมนะครับแต่ว่ามันสิบ่แม่นสีย้อมผมเลยครับมันสิ บอกเขาว่าสีย้อมร้อนนะครับ โรงงานใหญ่ๆสิมักซื้อไปย้อมพวก เชือกนะครับมันติดทนครับย้อมเชือกย้อมเอ็นติดทน สีตัวนี้ขอดีคือบ่ติดมือนะครับเนาะได้สองอันแล้ว นี่สองอันแล้วครับ วิธีการใส่ผมก็ม้วนก่อน ม้วนก่อน ม้วน ม้วนให้มันได้ขนาดวงบ่วงเฮา นี่ประมาณนี้ม้วนก่อนเด้อครับเด้อ ขออนุญาตใส่ค่านี้ไว้ก่อน เฮาก็มาจัด การใส่กันง่ายๆพี่น้องบ่ยากครับ หาซื้อกะหาซื้อตามร้านพวกขายอุปกรณ์ทางการเกษตรนะครับมันสิมีอยู่เป็นทอเป็นเพิ่นม้วนไปม้วนใหญ่ๆหาขนาดหกหุน ถามว่าหาหุนใส่ได้บ่ก็ใส่ได้ครับ แต่ว่าเส้นมันสิน้อยแล้วเฮามาตัดมันก็สิ สิอ่อนอีกนิดนึงนะครับอ่อนอ่อนกว่านิดนึงแต่ก็ถามว่าใส่ได้บ่ก็ใส่ได้ครับบ่มีปัญหา ผมแต่ก่อนผมก็ ใส่หาหุนใส่บ่วงเจ้าของ ครับ แต่ว่าเฮ็ดขายผมเฮ็ดหกหุนเลยครับเด้อ <laughs> ซุมื้อก็ใส่หกหุนครับหาหุนบ่ได้ใส่แล้ว ซื้อมาผิดครับหาหุนก็มีอยู่เรือนม้วนบักใหญ่ไผอยาก อยากเอาไปลองเฮ็ดหาหุนก็ได้มันสิได้บ่แข็งแรงนะครับผมก็มีขายครับ เม็ดละสิบบาทขายถูกแฮง <laughs> จะพอหาหุนเลยครับเด้อหกหุนก็ เม็ดละ ผมก็จำบ่ได้คือกันว่าผมซื้อมาม้วนใหญ่ม้วนละจักบาท นี่เรียบร้อยแล้ว ครับ นะครับประมาณนี้เนาะครับเนาะ ได้ละลังหนึ่ง เอากระมวลไว้ก่อน เฮ็ดง่ายครับรังเก็บแบบนี้เนาะครับเนาะบ่ต้องไป ถักก็ได้บ่ต้องไปถักเป็นรังเก็บแบบเอ็นก็ได้ถ้าไผมักแบบเอ็นก็ได้ครับก็แล้วแต่ครับขอบมันก็สิเป็นขอบลวดสแตนเลส สอดใส่สแตนเลสเนาะครับเนาะ แล้วก็สอดใส่ใต้เสือกมูลีเฮาล่ะครับมูลีมูลีแท้เด้ครับมันสิมีหูมันสิมีเสือกเส้นใน ปกติเคยใส่มูลีแท้ในการเฮ็ดแล้วก็เอาลวดสแตนเลส ผมบ่ฮู้ว่าแล้วแต่คนมักครับขนาด ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก ก็ได้ ศูนย์จุดห้า ถ้าหาได้เด้ตามร้านอุปกรณ์ตกปลาเด้อครับเด้อ ลวดสแตนเลส ศูนย์จุดห้า ก็ได้ ศูนย์จุดหก ก็ได้ถ้ามันแข็งๆก็ ศูนย์จุดหก เอามาสอดใส่ในครับ เป็นหยังผมก็เฮ็ดแบบนั้น <laughs> ผมขี้คร้านถัก ถักรังมันครับ มันน้อย แล้วก็ มันเสียเวลาเจ้าของนำ แล้วก็ ถ้าถามว่าสู้แบบนี้ได้บ่ผมก็ว่าแบบนี้น่าสิดีกว่าครับ เก็บง่าย ใส่ง่ายนะครับ เรียบร้อย นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ถ้าพี่ๆน้าๆคนไหนข้องใจหม่องใดก็คอมเมนต์เข้ามาถามใต้คลิปได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปตอบหรือให้ผม ไปสอน เฮ็ดคลิปแบบใด กะ เมนเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมก็ไปตอบนะครับ วิธีการแอดไลน์นะครับ ไอ ดี ไลน์ผมลงไว้ให้ในคลิปอยู่นะครับ S O M S U K สองศูนย์หนึ่งศูนย์ ห้ามเอาเบอร์ผมไปแอดเป็น ไอ ดี ไลน์เด้อพี่น้องเด้อ แต่แม่นจะเอาเบอร์ผมไปแอดให้แอดไปช่องเบอร์โทรครับ มันจะมี ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรให้ติ๊กตรงช่องเบอร์โทรแล้วก็เอาเบอร์ผมไปกรอกมันจะขึ้นไลน์ผมมาค่อยทักเข้ามานะครับบ่ซั่นก็เฟซลิงก์เฟซมันจะอยู่ใต้คลิปครับ ตรงคำอธิบายนะครับบ่แม่นตรงแสดงความคิดเห็นเลยครับ บนตรงแสดงความคิดเห็นอีกนิดนึงครับ กดตรงคำอธิบายครับใต้คลิปเลยครับ มันจะมีลิงก์เฟซผมอยู่แอดเฟซมาก็ได้แอดเฟซมาอย่าลืมทักเลยครับอย่าลืมทักเป็นข้อความเข้ามาเด้อเดี๋ยวผมบ่รับเด้ คนแอดเฟซเข้ามาหลายผมบ่ฮู้ว่าบางเทื่อก็เป็นพวกเงินกู้แน่พวกนั้นพวกนี้มันแอดเข้ามานะครับบางทีมันก็ต้อง สแกนเบิ่งแต่ละคนนะครับ ก็แอดเข้ามาก็ฝาก แชทเข้ามาถามก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะได้รับเพื่อนอีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะก็คลิปนี้ก็มาสอนเฮ็ดรังเก็บครืนนกเขางามๆให้ พี่ๆน้าๆที่คอมเมนต์เข้ามาว่าให้สอนแน่เนาะครับเนาะขอบคุณคอมเมนต์ดีๆนะครับ จากคลิปนี้ได้ออกมาสอนแล้วอาจสิมีประโยชน์ให้สำหรับมือใหม่นะครับได้ลองหัดเฮ็ดเบิ่งเนาะครับเฮ็ดครืนเป็นอยู่แต่ว่า สิใส่รังเก็บแบบใดดีเนาะนะครับจะแนะนำรังเก็บวิธีนี้อีกวิธีหนึ่งนะครับเนาะถามว่าดีบ่ก็ดีครับ ถ้าผู้บ่มักก็บ่มักผู้มักก็มักเนาะครับเนาะก็คลิปนี้ก็ลาไปกับ สอนทำรังเก็บครืนสวยๆเนาะครับเนาะจากครืนศรีสะเกษนะครับสวัสดีครับ